สวัสดีครับวันนี้ผมกษิต ภิรมย์อีกครั้งนะครับในสัปดาห์นี้ แล้วก็วันนี้อยากจะ ขอพูดคุยเรื่องความเป็นประชาธิปไตยของราชอาณาจักรไทย ในสายตาของประชาคมโลกนะครับ แล้ว ถ้าเกิดมันมีประเด็นปัญหาแล้วเราจะแก้ไขกันอย่างไรก็อยากจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นด้วย จะขอเริ่มจากตรงนี้นะครับว่า เมื่อ 2-3 วันที่แล้วก็มีข่าวไปทั่วโลก เรื่องการที่ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา นาย ไบเดนโจไบเดน ได้ประกาศที่จะจัดการประชุม สุดยอดของผู้นำของประเทศต่างๆ ทั่วโลกนะฮะทางออนไลน์ ในเรื่อง ประชาธิปไตย นะครับ แล้วก็ได้มีหนังสือเชิญไป ยังประเทศต่างๆกว่าครึ่งหนึ่งของประเทศทั้งหมดของโลก คือเชิญไปประมาณสัก100 ประเทศด้วย แล้วก็ในแวดวงของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้นประเทศที่ได้รับเชิญก็มีฟิลิปปินส์ มาเลเซียและก็อินโดนีเซีย แล้วก็ที่เป็นที่น่าแปลกใจหวาดหวั่นของประชาคมทั่วโลกก็คือว่า ประเทศไทยไม่ได้รับเชิญฮะ รวมทั้งสิงคโปร์ด้วย ส่วนพม่าก็คงไม่ได้มีปัญหายังไงคงไม่มีใครเชิญเพราะเป็นรัฐบาลทหาร แล้วก็ลาวกับเวียดนามก็เป็นพรรคคอมมิวนิสต์ทั้งคู่ ส่วนที่กัมพูชาก็ปกครองด้วยท่านผู้นำคนเดียวคือท่านสมเด็จฮุนเซน นะครับมีการเลือกตั้งแต่ว่าเลือกตั้งด้วยพรรคเดียว พรรคฝ่ายค้านทั้งหมด ไม่หนีภัยทางการเมืองมาอยู่ที่ประเทศไทยหรือประเทศอื่นๆก็ถูกจับคุกเข้าคุก นะฮะแล้วก็ไม่ได้ขึ้นศาลเสียทีเป็นแบบขังลืมกันเป็นระนาวไปต่างๆนานาเหล่านี้ คราวนี้ การที่ รัฐบาลไทยโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา มิได้รับเชิญจากประธานาธิบดีโจไบเดนไปเข้าร่วมการประชุมสุดยอดประเทศ ประชาธิปไตยทั้งหลายเนี่ย ทางตัวพลเอกประยุทธ์เองคงไม่สะดุ้งสะเทือนอย่างไรก็รวมไปถึงคณะรัฐบาล พรรคร่วมรัฐบาลนะฮะแล้วก็เสียงข้างมากที่อยู่ฝ่ายรัฐบาลในรัฐสภาใดด้วย ก็เพราะว่าทั้งหมดเนี่ย ในแวดวงของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้น ก็รู้อยู่กับใจแล้ว ว่ามิได้มีความเป็นประชาธิปไตยเต็มใบ และความไม่เป็นประชาธิปไตยเต็มใบนี่มันก็เป็นที่รู้อย่างโจ่งแจ้งไปทั่วโลก อันนี้ก็เพราะว่า ได้มีการปฏิวัติรัฐประหารเมื่อ7 ปีที่แล้ว แล้วก็ฝ่ายกองทัพก็ได้ อะไรฮะยกร่างกฎหมายรัฐธรรมนูญมีการลงประชามติ แต่ว่าการปรึกษาหารือว่าจะเขียนกฎหมายรัฐธรรมนูญอย่างไรนั้น มันก็ไม่ได้มีการปรึกษาหารืออย่างกว้างขวางแล้วก็ไม่มีสภายกร่างรัฐธรรมนูญแต่ว่ามีคณะกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญประกอบด้วยบุคคลประมาณสัก20 คนเท่านั้น เพราะฉะนั้นไอ้ความเป็นประชาธิปไตยของการปรึกษาหารือของการมีส่วนร่วม มันก็มีความจำกัดในตัวแล้วก็เมื่อร่างเสร็จก็นำไปสู่ประชาชน นะเวลาที่ให้ประชาชนได้มีการถกเถียงกันมันก็จำกัด แล้วก็แน่นอนฮะ รัฐบาลก็สามารถที่จะประชาสัมพันธ์โฆษณาชวนเชื่อนะให้ได้เสียงข้างมากในการลงประชามติให้ความ เห็นชอบต่อกฎหมายรัฐธรรมนูญแต่ว่าเมื่อดูสาระเนื้อหากันแล้วเนี่ย ทุกคนก็รู้หมดนะฮะ ว่ามันไม่มีความเป็นประชาธิปไตยที่เรียกว่าเป็นสากลหรือว่าสมบูรณ์แบบ แต่หลายคนก็บอกว่าให้กฎหมายรัฐธรรมนูญผ่านไปซะก่อนอย่างน้อยก็จะได้กลับไปสู่ประชาธิปไตยซะส่วนหนึ่งมีการเลือกตั้ง นะฮะแต่ว่าเรามีสองสภาสภาสูงก็เป็นการแต่งตั้งไม่ได้มาจากประชาชนเพราะฉะนั้นไอ้เนื้อหาของกฎหมายรัฐธรรมนูญแล้วก็ความเป็นไปเนี่ยมันไม่มีความเป็นประชาธิปไตย นะเราก็ถูกมองว่าไม่เป็นประชาธิปไตยในสายตาของประชาคมโลกแล้วก็คนไทยที่ใฝ่หาประชาธิปไตย แล้วก็ได้ต่อสู้มาโดยตลอดนะฮะเสียเลือดเนื้อติดคุกติดตารางอะไรต่างๆเหล่านี้มาเนี่ย ก็แน่นอนเมื่อไม่ก็รู้สึกผิดหวังต่อประเทศไทย ที่ไม่เป็นประชาธิปไตยเสียทีแล้วก็รู้สึกเสียดายที่ประเทศไทยไม่ได้รับรองจากประชาคมโลกว่าเป็นประเทศประชาธิปไตย นะฮะผมเองเนี่ยก็รู้สึกทั้งเสียดาย แล้วก็ค่อนข้างละอายใจ ที่ประเทศของเราเนี่ยเพียรพยายามกันมาตั้ง 89-90 ปีแล้วเนี่ยยังไม่เป็นประชาธิปไตยที่มีความเป็นสากลที่ให้สิทธิเสรีภาพการมีส่วนร่วมต่อประชาชนอย่างจริงจังหรือมีการกระจายอำนาจอย่างจริงจังหรือจะมีการคานและก็ถ่วงดุลอำนาจระหว่างสถาบันต่างๆนิติบัญญัติบริหารตุลาการนะฮะแล้วก็การเข้าถึงซึ่งข้อมูลข่าวสาร แล้วก็กระบวนการการบริหารราชการที่มีธรรมาภิบาลตรวจสอบจับต้องได้แล้วก็ลดการใช้อำนาจโดยมิชอบแล้วก็การทุจริตคอร์รัปชันต่างๆนานาในองค์รวมซึ่งมันสืบเนื่องมาจากโครงสร้างทางการเมืองก็ดีสภาวะจิตใจของผู้มีอำนาจรัฐก็ดีต่างๆนานาเหล่านี้เนี่ยมันยังไม่มีความเป็นสากลมันไม่ได้อยู่โยงใยกับความถูกต้องชอบธรรมไม่ได้โยงใยกับศีลธรรมไม่ได้โยงใยกับหลักการว่าด้วยสิทธิเสรีภาพแล้วก็สิทธิมนุษยชน นะอันนี้ถ้าพวกเราทั้งหมดเนี่ย เป็นอะไรฮะผู้ที่ใฝ่หาประชาธิปไตย เป็นผู้ที่มีความคิดเป็นเสรีเป็นหัวก้าวหน้าพวกเราทั้งหมดก็ยังมีภาระหน้าที่ในการที่จะร่วมกันในการที่จะดำเนินการขับเคลื่อนให้ประเทศไทย เป็นประชาธิปไตยโดยสมบูรณ์แล้วก็ขจัดโอกาสของเผด็จการทุกรูปแบบที่จะเข้ามายึดอำนาจมาครองเมืองนะฮะต่างๆนานาเหล่านี้และเราก็ต้องร่วมกันในการที่จะ บีบบังคับให้พรรคการเมืองเป็นพรรคของประชาชนเป็นของสมาชิกไม่ใช่เป็นพรรคการเมืองของผู้มีอันจะกินผู้มีอำนาจไม่กี่คนกลายเป็นสมบัติในครอบครัวไปนี่ก็เป็นสาเหตุอันหนึ่งของความล้มเหลวของประชาธิปไตยเพราะว่าพรรคการเมืองไม่ได้เป็นตัวแทนของประชาชนอย่างแท้จริงในขณะเดียวกันเราก็ยังมีกลุ่มข้าราชการบางกลุ่มโดยเฉพาะทางฝ่ายกองทัพหรือทหารที่ยังคิดว่า ถึงแม้ว่าตัวเองจะเป็นข้าราชการประจำแต่ก็ยังคิดว่าตัวเองต้องมีบทบาททางการเมืองมันก็เป็นประเด็นปัญหาเกี่ยวกับค่านิยมทัศนคติต่างๆเหล่านี้อยู่ว่า ข้าราชการพลเรือนทั้งหมดทั้งทหารตำรวจแล้วก็ข้าราชการทั่วๆไปเนี่ยจะต้องไม่ยุ่งกับการเมืองนะฮะอันนี้เรายังแก้ไขประเด็นปัญหาอย่างนี้ไม่ได้เราก็ต้องขับเคลื่อนกันต่อไปนะแต่ว่ากลับมาที่คำเชิญของประธานาธิบดีไบเดนต่อรัฐบาลประยุทธ์คำเชิญที่ไม่ได้มีมาก็เท่ากับว่าเราตกสำรวจการเป็นสังคมประชาธิปไตยในสายตาของประชาคมโลกผ่านสายตาของสหรัฐอเมริกาซึ่งจัดได้ว่ามีความเป็นประชาธิปไตยมายาวนานมีประสบการณ์มายาวนานทั้งๆที่ประเทศไทยกับสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นพันธมิตรทางด้านการเมืองและความมั่นคงได้ร่วมรบร่วมรักกันมาตลอดนะฮะที่สงครามเกาหลีที่สงครามอินโดจีนหรือว่าสงครามต่อต้านการก่อการร้ายเราก็มีการร่วมมือกันอยู่แต่พอมาพูดถึงประชาธิปไตยแล้วเนี่ยสหรัฐอเมริกาเขาค่อนข้างจะผิดหวังแล้วเขาก็ถอยห่างมานะฮะคราวนี้เราก็ต้องมาถามแล้วไอ้ประเด็นปัญหาเนี่ยของความเป็นประชาธิปไตยของไทยเนี่ยมันสามารถที่จะแก้ไขได้ไหมเราก็รู้อยู่แล้วว่าพรรคการเมืองไม่ดีทหารชอบแทรกแซงเข้ามานะครับในการเมืองระบบข้าราชการก็ยังอะไรตอบสนองความต้องการของฝ่ายการเมืองมากจากที่รับใช้ประชาชนนั่นก็เป็นประเด็นปัญหาทั่วๆไปแต่ว่าโดยรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเอง ก็รู้อยู่กับใจแล้วว่า กฎหมายรัฐธรรมนูญอันนี้ไม่เป็นประชาธิปไตยเพราะเรียกว่าคุณประยุทธ์เขียนมาด้วยมือแล้วก็ได้มีคำมั่นสัญญาในแวดวงพรรคการเมืองร่วมรัฐบาลเช่นพรรคประชาธิปัตย์บอกว่าเมื่อต้องไปเข้าร่วมในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์แล้วก็จะดำเนินการแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญ ประชาชนทั้งหมดก็คิดว่าจะแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญให้มันเป็นประชาธิปไตยแต่ความว่านะฮะ การแก้ไขรัฐธรรมนูญในช่วงปี2ปีที่ผ่านมานะฮะจนถึงวันนี้ก็คือการแก้ไขการแบ่งเขตเลือกตั้งการกำหนดสัดส่วนระหว่างบัญชีรายชื่อกับผู้ที่จะแข่งตามเขตเลือกตั้ง แล้วก็วิธีกาบัตร และทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญเพื่อผลประโยชน์ของพรรคการเมืองและนักการเมืองเท่านั้น นะฮะมันแทบจะไม่มีอะไรที่จะโยงใยกับการชำระล้าง คราบหรือว่าสาระเนื้อหาของความเป็นเผด็จการหรือทหารอยู่ในการเมืองของกฎหมายรัฐธรรมนูญหรือว่าไม่ได้มีการดำเนินการใดๆในการที่จะขจัด สิ่งที่ไม่เป็นประชาธิปไตยออกไปจากกฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับนี้ของไทยรัฐบาลมีโอกาส นะสสในสภามีโอกาสแล้วก็พรรคการเมือง ที่ร่วมรัฐบาลด้วยก็มีโอกาสแต่ไม่ได้มีการดำเนินการใดๆถือว่าเป็นความผิดหวังและการที่เราไม่ได้รับเชิญ นะฮะโดยประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาไปร่วมการประชุมเรื่องประชาธิปไตยนั้นณวันนี้นาทีนี้ผมจะคิดว่า เป็นความบกพร่อง นะของคณะรัฐบาลพลเอกประยุทธ์และเป็นความเสียหายอย่างใหญ่หลวงต่อศักดิ์ศรีและหน้าตาของประเทศไทยแล้วก็ต่อความเป็นประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นอุปสรรคและตัวขวางกั้นก็คือรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและบรรดาพรรคการเมืองร่วมรัฐบาลทั้งหลายว่าอยู่ในอำนาจมาตั้ง2 ปีกว่าแล้วยังไม่ได้ทำอะไรที่จะให้ประเทศไทยสลัดความเป็นเผด็จการความเป็นรัฐราชการความที่มีทหารเข้ามายุ่งกับการเมืองออกไปเลยแล้วก็ให้คืบหน้าไป ไม่สามารถที่จะกระทำได้เพราะฉะนั้นที่ไปจะกล่าวโทษกันแล้วเนี่ยก็ต้องขอกล่าวโทษพรรคร่วมรัฐบาลนำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและก็ต้องให้รู้สึกร้อนหนาวด้วยเพราะว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่นั้น สอบตกในสายตาของโลกและสิ่งที่กำลังทำอยู่นั้นเป็นการขัดขวางพวกเราที่รักสิทธิเสรีภาพและอยากให้ประเทศไทยเป็นสังคมประชาธิปไตยเต็มใบเราก็ต้องยังขับเคลื่อนกันต่อไปช่วยกันมาร่วมกันคิดช่วยกันทำแล้วในขณะเดียวกันเราก็ยังต้องเรียกร้องต่อรัฐบาลแล้วก็หวังว่าวันใดวันหนึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในไม่ช้านี้ คงจะนั่งกลับมานั่งอยู่ที่หัวโต๊ะแล้วก็ดำเนินการให้มีการแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญอย่างจริงจังเพื่อจะสร้างโครงสร้างรากฐานสาระเนื้อหาของกฎหมายรัฐธรรมนูญเพื่อที่จะประกันให้สังคมไทยราชอาณาจักรไทยเป็นประชาธิปไตยอย่างเต็มใบแต่ณวันนี้เราก็ต้อง เศร้าใจไปซะก่อนนะฮะว่าถ้าพูดกันภาษากีฬาแล้วเนี่ยประเทศไทยเข้าสโมสรประชาธิปไตยโลกไม่ได้ พวกเราต้องเสียใจพวกเราต้องอับอายพวกเราต้องขายหน้าและเราจึงยอมไม่ได้เพราะฉะนั้นเราจึงต้องร่วมมือกัน ในการที่จะ ร่วมกันผลักดันความเป็นประชาธิปไตยของไทยให้มันเต็มแบบสมบูรณ์แบบและเราจะต้องเรียกร้องบีบคั้นให้พรรคการเมืองทุกพรรคแล้วก็คณะรัฐบาลสมาชิกในรัฐสภาผู้ที่มีอำนาจทางการเมืองทั้งหลายนะฮะนักคิดนักวิชาการนักกฎหมายต้องร่วมกันในการที่จะเอาประชาธิปไตยกลับมาสู่ราชอาณาจักรไทยครับวันนี้ก็ขอคุยแค่นี้ฮะสวัสดีครับ